นี่ตาหนูนะ ชื่อจริงชื่อสมชาย นามสกุลนั้นสะอาดจินดา เป็นผู้ก่อตั้งนามสกุลจินดา สะอาดจินดา หวังให้ลูกหลานได้รักษานามสกุลนี้กันไว้ให้ดีทุกๆ คน อย่าให้เสียไม่เสีย ให้ลูกหลานทุกคน ถ้าข้องใจตาหนูหรือว่านายสมชาย สะอาดจินดานี้ ให้มาแลได้ที่สทิงพระ ลูกหลานทั้งเรียกว่าปู่ ทั้งเรียกว่าพ่อเฒ่า อยู่ใกล้กลมเกลียว รักให้มากๆ อีก อย่าอิจฉาริษยากัน จนชั่วลูกชั่วหลาน ให้ลูกหลานของปู่ของพ่อเฒ่าร่ำรวย อย่าให้เจ็บอย่าให้จน ให้อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกๆ คน ใครข้องใจก็มาแลได้ที่สทิงพระ ใครไม่ข้องใจก็โทรศัพท์มาคุยกันมั่งก็ดี เวลากลางค่ำกลางคืนได้ หัวค่ำๆ ที่ไม่นอนทีอ่ะ แค่เนี้ยนะ ก็ใครข้องใจก็มาแลได้ที่สทิงพระ